ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนมาช่วยกันสร้างสังคมที่ อดทนอดกลั้นนะครับแสดงออกอย่างอดทนอดกลั้นแล้วก็มีวุฒิภาวะและในขณะเดียวกันก็เชิญชวนที่จะมาสร้างระบบพรรคการเมืองที่ตรงไปตรงมาแล้วก็มีรูระบายในการขจัดความขัดแย้งนะครับในส่วนตัวนะครับผมก็คิดว่าตาต่อตา ฟันต่อฟันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็ในฐานะที่เป็นนักการเมืองก็เข้าใจฐานะที่เป็นนักการเมืองก็เข้าใจเวลาที่ลงพื้นที่ไปที่ต่างจังหวัดนะครับหรือเวลาไปกับครอบครัวบางทีก็ไปที่วัดนะครับก็เจอ การแสดงออกของพี่น้องประชาชนที่คล้ายๆกันซึ่งผมเข้าใจเพราะว่าผมเป็นบุคคลสาธารณะไงครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่รับได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าเราจะอนุญาตให้การแสดงออกแบบนั้นโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงระบบเป็นเรื่องส่วนตัวไปหมดเนี่ยมันก็น่าเสียดายการเข้าสู่อำนาจของการเมืองไทยระบบการเมืองไทยที่ผ่านมาก็อยากให้ระบบมันดีถ้าระบบมันดีเนี่ยไอ้เรื่องลักษณะแบบนี้มันก็จะน้อยลงแล้วก็มีรูระบายอยู่ในระบบใช่ไหมครับไม่ได้เป็นเรื่องของส่วนบุคคลอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดมันในส่วนของบุคคลผมก็คิดว่า ก็อย่างที่บอกครับความมืดไล่ความมืดไม่ได้นะก็ต้องเป็นความสว่างทั้งนั้นก็อยากจะให้ช่วยกันสร้างสังคมที่ทั้งอดทนอดกลั้นมีวุฒิภาวะแล้วก็ช่วยกันสร้างระบบที่มันเสถียรนะครับแล้วก็ทำให้ไอ้ความอึดอัดส่วนตัวมันน้อยลงนะเพราะว่าเป็นเรื่องของระบบอย่างที่ผมเข้าใจผมก็ตามข่าวมา เข้าใจว่าทั้งคู่กรณีที่เกิดขึ้นที่ไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบ คุณหญิงพรทิพย์เป็นการส่วนตัวนะ แต่ด้วยระบบนะครับที่มันไม่ตรงไปตรงมาแล้วก็ระบบที่ทำให้เกิดความขัดแย้งนะครับจากเสียงประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็การออกเสียงในสภาที่มาจากการแต่งตั้งมันไม่ตรงไปตรงมาก็ทำให้เกิดความ อึดอัดที่จะต้องบายออกก็เห็นใจทั้งคุณหญิงพรทิพย์แล้วก็เข้าใจทั้งพี่น้องประชาชนที่อดทนอดกลั้นแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจกับ